เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ กลุ่มบริษัทกราฟ ธนาคาร CIMB ไทย มหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Money at AEC Plus นะคะ มาในวันนี้ค่ะหลาย ๆ คนนั้นก็จับตากันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เป็นบรรยากาศที่เริ่มเข้าสู่กลางไตรมาสที่ 4 แล้วนะคะ บรรยากาศในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตมากยิ่งขึ้น คาดหวังเกี่ยวกับเม็ดเงินลงทุนที่จะกระจายเข้ามานะคะ สู่รูปแบบของการลงทุนทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ ซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่าแนวโน้มของเงินทุนเนี่ยจะไหลเข้ามาตั้งแต่ปลายปีนี้เนี่ยแหละค่ะ ไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ แล้วก็ไหลเข้าต่อเนื่องไปจนถึงปี 2565 ผ่านทางโครงการการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของภาครัฐนะคะ โดยในมุมมองของ TMB เองค่ะ ระบุนะบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราประเมินทิศทางของการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ในปีนี้นั้นอาจจะเติบโตได้สักประมาณ 2.7% ในขณะที่ปี 2559 น่าจะเติบโตได้สักประมาณ 3.5% นะคะ ซึ่งอัตราการเจริญเติบโตดังกล่าวนั้นก็จะผูกพ่วงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนภาครัฐ แล้วก็ตามต่อมาจากทางด้านของการลงทุนภาคเอกชน แล้วก็จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการบริโภคของภาคประชาชนนั้นปรับตัวดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในภาวะที่ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงความผันผวนในตลาดหุ้นทั่วโลกกันอยู่นะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นไทย ช่วงนี้นักลงทุนนั้นสนใจในเรื่องราวของเงินปันผลเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาหาทางเลือกการลงทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจกันค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะ จากทางด้านของคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ จากทางด้านของ DBS Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะไปมองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสิงคโปร์เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของเขา มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดี วันนี้เรามองในตัวไหนบ้างคะ
ครับก็ของกลุ่ม REIT เนี่ยในสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ วันนี้จะแนะนำตัวหนึ่งนะครับคือ Frasers Commercial Trust นะครับซึ่งเขาเป็นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยของคุณเจริญนะฮะไทยเบฟนั้นที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ค่ะ
ก็คุณเจริญเนี่ยเข้าไปซื้อกลุ่ม Fraser and Neave เนี่ย 2-3 ปีก่อนนะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตัว ที่ทำพวก beverage นะครับก็คือพวกเครื่องดื่มด้วย แล้วก็จะมีพวก property ด้วย ซึ่ง Fraser Commercial Trust เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขามี อาคารให้เช่าเนี่ย6แห่งนะครับอยู่ทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลีย มูลค่ารวมเนี่ยประมาณ 50,000 ล้านบาทนะครับโดยที่อาคารให้เช่าเนี่ย3แห่งอยู่ในสิงคโปร์นะครับซึ่งอยู่ในย่านธุรกิจแล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแล้วก็อีก3แห่งเนี่ยอยู่ในออสเตรเลีย มูลค่ารวมก็ประมาณ 40% ของพอร์ตได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยถือว่ากองนี้ให้ exposure นะครับ ทั้งในตลาดสิงคโปร์แล้วก็ในออสเตรเลียด้วย จุดเด่นของ
ค่ะ
Frasers Commercial Trust เนี่ยคือการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอครับ Dividend Yield เนี่ยประมาณ 7% นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดเรามาดูผลประกอบการไตรมาสล่าสุดนะครับบริษัทเนี่ยเขาปิดงวดเดือนกันยานะครับ รายได้รวมของไตรมาสเนี่ยเพิ่มขึ้น 17% นะครับ แล้วก็เงินปันผลที่จ่ายผู้ถือหน่วยเนี่ยเพิ่มขึ้น 14% มาอยู่ที่ 2.5 เซนต์สิงคโปร์ต่อหน่วยนะครับ ถ้าเกิดมองรวมทั้งปีเลยเนี่ยของ Fraser Commercial Trust เนี่ยรายได้รวมนะครับเพิ่มขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ปันผลจ่ายเพิ่ม 14% มาอยู่ที่ 9.71 เซนต์สิงคโปร์ ซึ่งเป็นระดับเงินปันผลสูงสุดเท่าที่เคยจ่ายมานะครับ แล้วก็ในช่วง
ค่ะ
6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยย้อนหลังไปดูเนี่ยอัตราเฉลี่ยของการเพิ่มขึ้นของเงินปันผลที่จ่ายเนี่ยประมาณ 11.6% ต่อปี ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็อัตราการให้เช่าของตัว Fraser Commercial Trust เนี่ยในระดับที่สูงนะครับ ถ้าเกิดมองดูทรัพย์สินที่อยู่ในสิงคโปร์เนี่ย ตัว occupancy rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 95% นะครับ แล้วก็ในออสเตรเลียเนี่ยสูงกว่านิดหน่อยครับ 95.9% นะครับ แล้วเราก็มาดูอายุการให้เช่าเฉลี่ยของ สัญญาการเช่าเนี่ยเฉลี่ยเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5% 3.5 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาเช่าที่หมดอายุเนี่ยในอนาคตเนี่ยกระจายตัวเป็นค่อนข้างดีครับ ในปีหน้าเนี่ยจะมีสัญญาเช่าที่หมดอายุเพียงประมาณ 18% เท่านั้นเองนะครับแล้วในปีถัดไปก็ประมาณ
ค่ะ
17% นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอ Fraser Commercial Trust เนี่ยทราบว่าจะมีการ expire ของตัวสัญญาเช่าเนี่ยก็ได้มีการทำสัญญาล่วงหน้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วสัญญาล่วงหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีการต่อการเช่าไปอีก อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างนะครับ อย่างบริษัท Rio Tinto เนี่ย ซึ่งเป็นผู้เช่ารายใหญ่รายหนึ่งเนี่ยนะครับ มีสัดส่วนถึงประมาณ 6% ของรายได้เนี่ยเขาได้ลงนามต่ออายุการเช่าไปอีก 12 ปีนะครับ ที่ Central Park ในออสเตรเลีย คือต่อจากปี 2561 ยังไม่ถึงเลยนะครับ 2561 ไปจนถึงปี 2573 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการทำแบบนี้สม่ำเสมอนะครับ ของ DBS ก็แนะนำให้ ลงทุนนะครับใน Fraser Commercial Trust นะครับในสิงคโปร์เนี่ยเราเชื่อว่าเงินปันผลเนี่ยจะยังคงเพิ่มต่อเนื่องนะครับไปในอีก
ค่ะ
2 ปีข้างหน้า ซึ่งก็จะเป็นแน่นอนครับเป็นเงินปันผลระดับสูงสุดใหม่ Dividend Yield ประมาณ 7.1% นะครับแล้วก็มีโอกาสเติบโตในอนาคต เพราะว่าสัญญาเช่าของเขาเนี่ยมีการระบุการเพิ่มค่าเช่าต่อเนื่องไว้ในสัญญาด้วยนะครับ อันนี้ apply ถึงประมาณ 50% ของสัญญาเช่าของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นใครที่ต้องการปันผลสม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามนะคะหาบทวิเคราะห์เพิ่มเติมหรือว่าปรึกษาได้จากทางด้านของ DBS Vickers ประเทศไทยนะคะส่วนใครค่ะที่ติดตามเรื่องราวของการลงทุนในอาเซียนอย่างที่ เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้เริ่มนับถอยหลังนะคะ เข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC กันแล้วในช่วงปลายปีนี้ แล้วก็ถือว่าการเปิดนั้นนะคะก็จะทำให้โอกาสในเรื่องของการค้าการลงทุนนั้น สื่อถึงกันมากยิ่งขึ้น ไปมาหาสู่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการลงทุนสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปแบบเหล่านี้จะทำให้เป็นการเปิดโอกาสในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เพื่อนบ้านนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา โอกาสของการลงทุนวันนี้เราจะไปเจาะลึกกันค่ะ ที่เวียดนาม เขามีความน่าสนใจในการลงทุนอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามจัดว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบทีเดียวค่ะ เพราะมูลค่าการค้าทั้งการส่งออกและนำเข้า เฉลี่ยปีละ 330,703 ล้านบาท โดยรากฐานการติดต่อค้าขายที่ใกล้ชิดยาวนาน จึงเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ผู้ประกอบการไทย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่า SME จะขยายฐานการผลิตไปยังเวียดนาม โดยสามารถอาศัยข้อดีดังต่อไปนี้ค่ะเศรษฐกิจเวียดนามขยายตัวเป็นอย่างมาก ค่า GDP ปีนี้จะเติบโตถึง 6.5% ได้รับแรงหนุนจากนโยบายการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลเวียดนาม ที่ลดอัตราเงินเฟ้อ ดูแลค่าเงินดองให้มีเสถียรภาพมากขึ้น ประกอบกับคุมเข้มระดับ NPL ของธนาคารให้อยู่ในระดับต่ำ จากสถิติและการประเมินพบว่าในสิ้นปี 2558 สินเชื่อในเวียดนามจะเติบโตได้ 13-14% โดยส่วนหนึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเวียดนาม เพื่อกระตุ้นและมอบความคล่องตัวให้กับนักลงทุนต่างชาติ ที่ต้องการเข้ามาขยายฐานการผลิตในประเทศ อีกทั้งนักลงทุนต่างชาติยังได้รับประโยชน์จากการที่เวียดนาม เตรียมร่วมเข้าตกลงการค้าเสรีกับชาติตะวันตก
การปล่อยสินเชื่อในเวียดนามตอนนี้การส่งออกเนี่ยบูมมาก จะเห็นว่าปีที่แล้วการส่งออกเวียดนามโต 18% ปีนี้โต 8% แล้วผมมองเลยว่าหลังจากที่เวียดนามเนี่ยนะครับมีการเซ็น FTA กับยุโรป หรือแม้กระทั่ง TPP กับอเมริกาภายในปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเนี่ยการส่งออกของเขาเนี่ยจะอาจจะโตถึง 100% เลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเวียดนามตอนนี้การปล่อยสินเชื่อเป็นไปได้ดีมาก
ข้อดีเหล่านี้ยังไม่นับบุคลากรในประเทศเวียดนาม 53 ล้านคน ที่เป็นกำลังแรงงานที่มีคุณภาพ เติบโตมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต และส่วนใหญ่เชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษ ประกอบกับมีเขตเศรษฐกิจพิเศษมากกว่า 200 แห่ง กระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่เหรียญมี 2 ด้านค่ะ ประเทศเวียดนามก็มีข้อเสียที่นักลงทุนต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน
ถ้าถามนักธุรกิจไทยร้อยทั้งร้อยเนี่ยทุกคนจะตอบคำตอบได้ว่าอะไรคืออุปสรรคเขาจะบอกเลยเรื่องบริหารบุคคล Human Resource เนี่ยในเวียดนามจะยากมาก เพราะฉะนั้นเราต้องมีการส่งทีมงานของคนไทยของเราที่เก่งๆเนี่ยไปประจำที่นั่น แล้วก็สามารถตัดสินใจเรื่องสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว
นักวิเคราะห์มองว่าธุรกิจของไทยประเภทส่งออกผักผลไม้เสื้อผ้าแฟชั่นและความงาม จะสามารถกำชัยในเวียดนามได้ไม่ยากค่ะ เพียงแค่ต้องกล้าที่จะก้าวออกไปและอาศัยสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลเวียดนามสนับสนุนให้เป็น
ถือเป็นหนึ่งประเทศที่มีความน่าสนใจและอัตราการเจริญเติบโตของเขาก็ยังดูดีอยู่ด้วยนะคะ พร้อมกันนี้เองค่ะ ถ้าหากว่าเราไปดูอีกประเทศหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือทางด้านของประเทศจีน ถึงแม้ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มซึมซับเกี่ยวกับข่าวการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน พยายามที่จะทำให้การเติบโตนั้นมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยก้าวสู่เป้าหมายที่จีนตั้งเป้าเอาไว้อยู่สักประมาณ 7% ต่อปี ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะก็มีความพยายามในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างต่อเนื่องจึงยังมีมุมมองจากทางด้านของโบรกเกอร์ต่างๆ ประเมินว่าทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนั้นยังมีความน่าสนใจค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามองไปในอนาคตข้างหน้านะคะ หลังจากที่จีนนั้นมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมาทั้งในฝั่งของเงินกู้และก็เงินฝากที่เป็นระยะเวลา 1 ปี สะท้อนให้เห็นว่าจีนนั้นก็มีความเป็นกังวลเหมือนกัน หลังจากที่ประเมินแล้วทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ อาจจะมีทิศทางของการแข็งค่าในขณะที่ค่าเงินเยนญี่ปุ่น และค่าเงินยูโรนั้นอาจจะมีทิศทางของการอ่อนค่า จีนก็เลยตัดสินใจที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อจูงใจในเรื่องของการลงทุนให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นพอเห็นภาพรวมของการลงทุนในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ มีความน่าสนใจอย่างไรไปศึกษากันก่อนค่ะสำหรับตลาดหุ้น A และ B Share ของจีนใน AEC Tips ค่ะ
ยังคงมีนักลงทุนต่างชาติสนใจเข้าไปลงทุนในประเทศจีนค่ะ แต่มีข้อควรระวังก็คือการเทรดในประเทศจีนจะมีการเทรดกันหลายดัชนีค่ะ และมีการเทรดกันหลายสกุลเงิน จึงควรศึกษาให้รอบคอบเสียก่อนค่ะ ดัชนีตัวแรกคือ A share คำนวณโดยเอาหุ้นใน 2 ตลาดหลักของจีนคือเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นมารวมกันค่ะ คำนวณแบบถ่วงน้ำหนัก สกุลหลักที่ใช้ในการเทรดก็คือหยวนค่ะ มีจำนวนหลักทรัพย์และมี Market Cap ใหญ่ที่สุดในบรรดาดัชนีทั้งหมดของตลาดหุ้นจีน นักลงทุนในจีนเกือบ 100% ที่เปิดบัญชีซื้อขายหุ้นเพื่อลงทุนในดัชนี A share ค่ะ หากนักลงทุนต้องการลงทุนด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตลาดหลักทรัพย์จีนจึงเปิดให้มีการซื้อขายหุ้นบางตัวในดัชนี B share ดัชนีการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จีนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ส่วนใครที่สำรองที่นั่งสำหรับงานสัมมนาในบ่ายวันนี้เอาไว้อย่าลืมไปพบกันนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะสำหรับงานสัมมนา Stock Ranger ล่าหุ้นสุดขอบฟ้านะคะ โดยที่งานสัมมนาของเราจะเริ่มในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ แล้วก็จะเป็นทีมไล่ล่าหุ้นกองทุนระดับพระกาฬที่จะไปพูดคุยในรูปแบบของทอล์กโชว์การลงทุนค่ะสำรองที่นั่งเอาไว้อย่าลืมนะคะที่จะไปร่วมงานกันในบ่ายวันนี้ มีของรางวัลแจกเพียบด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการลงทุนเดี๋ยวจะเก็บเอาบรรยากาศส่วนหนึ่งมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของ Money at AEC Plus ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวส่งต่อกลับคืนไปนะคะทางด้านของดร.รุ่ง ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวน่ารู้ในอาเซียนกันต่อ วันนี้แพนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ